สวัสดีครับ วันที่ 8 กันยายนนี้นะครับ ก็มีการอัปเดตนะครับ ก็เปลี่ยนหน้าหลัก interface นะครับ และได้มีการเพิ่มนะครับ ระบบ ปีกเอลนะครับ แล้วก็เพิ่มดันเอลมาด้วยนะครับ อัปเดตเวลานะครับ ก็ประมาณบ่าย 4 โมงนะครับ 4 โมงเย็นนะครับ ก็วันนี้มาพูดถึงเรื่อง dungeon นะครับ หรือการลงดันต่างๆนะครับ หัวใจหลักสำคัญนะครับ ก็มีอาวุธ สัตว์เลี้ยง rune และสัตว์ขี่นะครับ ขอพูดเรื่องอาวุธก่อนนะครับ สิ่งจำเป็นในการลงดันนะครับ อาวุธมีหลายอาวุธมากนะครับ แต่มีแค่ไม่กี่ชิ้นนะครับ ที่สำหรับลงดันนะครับ 1. สเตอริโอนะครับ 2. ประทัด 3. กระบองเพชร 4. อาวุธพิเศษนะครับ คือบูมแมลงนะครับ ไว้สำหรับลงชนเผ่าด่านที่ 2 นะครับ เพื่อฮิวต้นถั่วนะครับ สิ่งที่ทำให้อาวุธตีแรงนะครับ คือการหลอมนะครับ หลอมอัปเกรดนะครับ คืออัปเกรดพวกพลังโจมตีธาตุแข็ง ส่วนธาตุอ่อนนะครับ ก็เพื่อให้เรารับ damage จากบอสน้อยลงนะครับ ส่วนหลอมนะครับ เพิ่ม stack ของอาวุธนะครับทำให้อาวุธมี stack มากขึ้นนะครับ ส่วนอาวุธที่กล่าวมานะครับ เป็นพวก damage เยอะนะครับ และลำโพงนะครับ ก็เป็นอาวุธที่สำคัญนะครับ ที่เขาใช้กันมากนะครับ เพราะว่ามีอัตรา critical เยอะและจำนวนกระสุนนะครับ มีจำนวนมาก ซึ่งทำให้ damage นะครับทำ damage ได้มากครับ ส่วนในของสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงในตำนานนะครับ ก็จะมี status stack นะครับ เยอะกว่าระดับ epic หรือระดับสีม่วงนะครับ ค่อนข้างมาก และมี skill นะครับ เป็น2 skill ครับ มี skill passive และ skill กดใช้งานนะครับ ผลึกธาตุนะครับ ก็จะมีทั้งหมด5เลเวลนะครับ 5 ระดับ แต่ละระดับนะครับ มีเลเวลถึง 100 นะครับ ก็อัพถึงระดับตำนานเลเวล 100 นะครับ ก็โจมตีธาตุบวก 2,500 ส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ แต่ละตัวครับ ก็มีคุณสมบัติไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นซูซาคุนะครับ ก็ให้ damage เยอะนะครับ เพราะว่าเป็นสายโจมตีนะครับ ส่วนเกนบุ ก็เป็นสายป้องกันนะครับ สายถึก ส่วนสัตว์เลี้ยงบางตัวนะครับ ใช้เฉพาะบางดันหรือบางหอคอยนะครับ อย่างเช่นว่า สัตว์เลี้ยงธาตุลมวายโยนะครับ skill มันก็คือการปานะครับปาบอลกลมๆสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งข้อดีของมันคือทะลุนะครับ ทะลุ map และกระเด็นด้วยนะครับเหมาะกับ ดันที่เกี่ยวกับ ยิงทะลุ map นะครับ ส่วนฟอร์ตี้นะครับ ข้อดีของการลงหอคอยคือ มีบางด่านนะครับ หรือบางหอคอยบางชั้นนะครับ เมื่อ ลูกสมุนนะครับ หรือบอสหรืออะไรต่างๆครับ ตีโดนฟอร์ตี้นะครับ skill เกล็ดน้ำแข็งนะครับ ก็จะทำงานนะครับ เมื่อกดใช้งานนะครับ สร้างความเสียหายทั้งหมดนะครับ ที่ติดสถานะเกล็ดน้ำแข็งนะครับ นั่นคือข้อดีนะครับ ส่วนซูซาคุกับ ราชาเตโชนะครับ รีด damage ได้เยอะนะครับ แต่ก็มี ด่านดันธาตุนะครับ ซึ่งตรงนี้ ต้องบอกก่อนว่าสัตว์แต่ละตัวแต่ละธาตุนะครับ ให้ damage ในบอสแต่ละธาตุไม่เท่ากันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นว่า บอสธาตุดินนะครับ คือต้องเอาสัตว์เลี้ยงธาตุลมนะครับ มาลง ถ้าเอาธาตุอื่นนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าเอาธาตุน้ำมาลงนะครับ คือจะสร้าง damage ได้น้อยมากครับ แต่ถ้าเป็นธาตุไฟกับธาตุดินนะครับ จะได้ damage ปกติคือ 1,000 นะครับ แต่ว่าถ้าใช้ธาตุลมนะครับ damage ก็ 1,500 นะครับ คือ damage สมมุตินะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ damage ของเพื่อนๆนะครับ ซึ่ง damage ของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ แต่ก็ใกล้ๆเคียงกัน ตามการอัปเกรดนะครับ ส่วนอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงนะครับ ข้อดีก็คือเพิ่มพลังโจมตีนิดหน่อยนะครับ เพิ่มเลือดเพิ่มเกราะ แต่ว่าถ้าจัดฝูงได้นะครับ ก็จะเพิ่มพลังค่อนข้างเยอะนะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ ต้องมีเยอะนะครับในการจัดฝูง เพราะว่า ก็จะปลดล็อกพวก ดาวฟาร์มเร็ว 50% ดาวเลือด บวก 50% ดาวป้องกันบวก 50% ดาวพลังโจมตีบวก 50% นะครับ คือข้อดียิ่งอัพเยอะนะครับ ตอนแรกพลังอาจจะน้อยนะครับ เมื่อว่าเราอัพเยอะๆแล้วนะครับ พลังมันจะบวกเยอะมากนะครับ และ skill ของสัตว์เลี้ยงนะครับ ต้องเวลเยอะๆนะครับ ยิ่งเวลตันยิ่งดีนะครับ พวกระดับ epic สีม่วงลงมานะครับ ค่อนข้างใช้เยอะนะครับ พวก skill สัตว์เลี้ยงนะครับ ไว้จัดฝูง ในเรื่อง rune นะครับ ก็ rune จะมี3สายนะครับ rune ส้ม rune พิเศษ แล้วก็ rune ป้องกันนะครับ rune สีส้มนะครับ คือถ้าลงดันนะครับ สิ่งที่มีผล rune ที่มีผลนะครับ คือ มีโจมตีครับ critical อัตรา critical นะครับ ส่วน rune ป้องกันนะครับ คือ rune block แล้วก็ลด damage นะครับ rune block คือ rune ที่เพิ่มโอกาสบล็อกนะครับ ส่วน rune ลด damage นะครับ คือ rune ลดอัตรา ลด damage นะครับของบอสนะครับ ก็วิธีการใส่ rune นะครับ ต้องไปดูสถานะ stack ของเราก่อนนะครับ ว่า เรามีสถานะ stack เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นว่าเราไม่ใส่ rune นะครับ มี stack อัตรา critical แค่ 40 นะครับ ก็ใส่ไปประมาณอีก 30% นะครับ ก็ได้ประมาณ 70 คือประมาณให้ใส่ rune อัตรา critical อย่างน้อย 70-80% นะครับ ส่วนถ้าใส่แล้วได้ 70% แล้วนะครับ 70-80% นะครับ ถ้าว่าใส่ rune ส้มเสร็จแล้วนะครับ rune ส้มกับ rune ม่วงนะครับ ใส่แล้วได้ 70% แต่ช่องยังเหลืออยู่นะครับ ก็ให้ใส่เป็นอัตรา เอ้ย ไม่ใช่อัตราดิ ใส่ critical ต่อครับ ส่วน rune ฟ้าก็เป็นบล็อกกับลด damage นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คือ rune อื่นใส่ไปแล้วครับ มันไม่มีผลก็ไม่รู้จะใส่ไปทำไมนะครับ แถม ไม่ได้ damage ด้วย คือใส่ rune อัตรา critical ดีกว่านะครับ เห็นผลแน่นอนครับ ส่วนของพาหนะสัตว์ขี่นะครับ ก็มีนะครับ พยัคฆ์ มดแดง มดม่วงไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่า กากเกินนะครับให้ damage น้อยนะครับ เงื่อนไขมันยากครับ อาชาเพลิง ไบเกอร์ เขี้ยวเหล็ก อัลปาก้า และหมีนะครับ หมีนี่ดีที่สุดครับ skill คือ passive สามารถ ทำให้เพื่อนเรานะครับ ตีแรงขึ้นด้วยนะครับ ด้วยการลดเกราะของ skill หมีนะครับ ก็สัตว์พาหนะนะครับ ก็จะมีสถานะพิเศษนะครับ คือ ลดธาตุนะครับ ลดธาตุแล้วก็เจาะธาตุนะครับ ก็ถ้าเป็นระดับสีม่วงนะครับ ก็จะได้สูงสุดถึง100เอ้ย ไม่ใช่100ดิ240ถ้าเป็นระดับสีฟ้านะครับ ก็จะเป็นเจาะธาตุ120นะครับ ส่วนถ้าเป็นสีเขียวนะครับ ก็เจาะธาตุแค่40นะครับคือถ้าเป็นระดับสูงๆสีม่วงนะครับเจาะธาตุค่อนข้างเยอะนะครับเจาะธาตุลดธาตุนะครับ ข้อดีคือเวลาลงดันนะครับตีบอสแรงนะครับในส่วนของเจาะธาตุกับลดธาตุครับ แต่ว่านี่ก็มีพลังสำรวจด้วยนะครับตอนนี้ระบบพลังสำรวจยังไม่มานะครับจริงๆควรน่าจะมานานแล้วนะครับเพราะว่า เป็นการหาไอเทมอีกทางหนึ่งนะครับในการเอามาอัปเกรดซึ่ง ถ้าสัตว์เลี้ยงเรามีเยอะๆนะครับไม่ใช่สัตว์เลี้ยงดิสัตว์ขี่ของเรามีเยอะๆนะครับ ก็จะทำให้ค้นหาของดีๆได้เยอะนะครับ ก็มีทองครับ มีเศษสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับถ้าจะไม่ผิด ของตอนที่เล่นของคาริน่านะครับ แต่วันนี้ก็รอดูครับว่าอะไรจะเข้านะครับ เสริมนะครับการฝึกฝนนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำนะครับมี 50% นะครับ charge rate นะครับ พวกนี้สำคัญมากนะครับ แนะนำให้อัพถึงเวลสูงๆก่อนนะครับ ส่วนตามลงมาครับคือเลือดโล่ barrier นะครับ ถ้าใครเล่นสาย แมวนะครับหรือสายล็อกเป้าแนะนำนะครับ นำวิถีหรือล็อกเป้านะครับอัพไม่เยอะๆนะครับยิ่งอัพเยอะก็จะลด คือปกติแล้วมันจะลด damage นะครับ สมมุติ อัพเวลแรกๆนะครับ ก็ลดไปประมาณ30นะครับตอนนี้ก็เหลือ27นะครับ คือข้อดีมัน ก็ดีนะครับ ทำให้ลด damage น้อยลงนะครับ เพื่อนๆต้องเอาไปปรับใช้นะครับแต่ว่าอาวุธแต่ละอาวุธนะครับมีข้อดีของมันนะครับอย่างเช่นว่า อาวุธไอศครีมนะครับไว้ทำ quest new นะครับ สัตว์เลี้ยง ผีเล่ร่อนนะครับข้อดีก็คือ เอาไปทำ quest ลงดันเอาไปทำ quest guild นะครับที่หอคอยนะครับ ข้อดีของมันก็คือใช้ item ได้เยอะขึ้นนะครับ ผมก็ทำสมมุติว่า ใช้โล่6นะครับแล้วก็ barrier 6ซึ่งกดได้แค่ มันต้องกดถ้าไม่มีสัตว์เลี้ยงผีเล่ร่อนนะครับเวลสูงๆนะครับ ก็กดประมาณ4 turn นะครับ แต่ผมลงดันลงหอคอยอะครับผมมีผีเล่ร่อนเวล skill เวล5นะครับ ผมทำ quest แค่2 turn เองครับกดโล่แล้วก็ barrier แล้วก็กด skill ผีเพื่อดึงพลังงานคืนนะครับ แล้วก็บิน และ turn ที่2ครับเดินลงได้เลยครับ กด skill กด item นะครับ แล้วก็เดินลงปกติเลยครับมันค่อนข้างจะเร็วนะครับในการทำ quest อันนี้แนะนำครับสำหรับคนไม่มีเวลา ในการลงดันหรือทำ quest นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้ครับอ้อเกือบลืมครับ อาวุธสุดยอดก็มีผลด้วยนะครับเพราะว่า อาวุธสุดยอดนะครับแต่ละชิ้นนะครับ ให้ค่าไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นว่าอันนี้ครับ ให้ค่าธาตุแข็งนะครับแนะนำครับเวลาลงดันครับจัดได้ครับจัดเหมือนกันจัดฝูงเลยครับ เวลาเราลงดันนะครับ เน้นใส่ของธาตุแข็งนะครับ พวกเนี่ยครับผมจะจัดประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับบางครั้งก็เอาไปลงแบทก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ อย่างเช่นใส่พลังป้องกันเข้ามานะครับ เลือดโจมตีเจาะเกราะประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ปรับให้มันสมดุลกันนะครับ เกือบลืมไปข้อนี้สำคัญเหมือนกันครับ ก็ถ้าเราปรับเปลี่ยนไปปรับเปลี่ยนมาถ้าว่าเราปรับเปลี่ยนเป็นของดันนะครับเราจะรู้สึกได้ครับเวลาเราลงอะไรต่างเราลงสิ่งที่เปลี่ยนจากดันสมมุติเราลงดันอยู่นะครับเราใส่ของจัดดันอยู่ พอเราไปลงแบทนะครับ damage ของแบทมันจะหายไปครับ แต่ถ้าใส่ของแบทอยู่เมื่อเราลงดันนะครับเรารู้สึกได้ครับว่า damage มันขาดไปครับ ก็ระวังด้วยนะครับเวลาลงดันหรือลงแบทนะครับจัดให้ดีครับ สิ่งที่สำคัญครับ และเพื่อนครับสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเรามีเพื่อนดีๆนะครับเป็นตี้นะครับ เราเล่นกันบ่อยๆนะครับทำให้เราเข้าขากันได้ครับ และหาวิธีในการผ่านดันได้ง่ายๆนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่ามีตี้กี่คนครับแต่ว่าแนะนำอย่างน้อย3คนนะครับ 3-4 คน ก็แล้วแต่ระดับนะครับแต่ละพลังก็เล่นไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าว่าเมื่อพลังนะครับ ค่อนข้างเยอะ damage ค่อนข้างเยอะนะครับก็จะเล่นเหมือนกันเลยครับคือชาร์จยิงอย่างเดียวครับ ก็มีบางด่านนะครับที่ว่าต้องใช้ trick เล็กๆน้อยๆนะครับในการเล่น แต่ว่าความเร็วก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ความเร็วนี้ช่วยให้การลงดันนะครับง่ายขึ้น อย่างเช่นด่านแม่มดที่มีอมตะในดันกิวนะครับ หรือด่านแม่มดที่มี3ตัวนะครับ ดันกิวเหมือนกันครับเมื่อความเร็วเรานะครับไม่ถึง 1,000 ก็จะมีแค่2ตัวครับถ้าเราฆ่าไม่ได้ก็มันจะเพิ่มจำนวนขึ้น แต่หากว่าความเร็วเรา 1,000 นะครับ หรือมากกว่า แม่มดจะมีแค่1ตัวครับซึ่งมันทำให้ง่ายๆในการเล่นนะครับ ด้านอื่นๆก็เหมือนกันอย่างเช่นว่าปกติถ้าว่าความเร็วไม่ถึง 1,000 ก็จะมีโล่หรือ barrier ครับ แต่ว่าถ้าความเร็ว 1,000 ครับไม่มี barrier หรือโล่เลยครับ ข้อดีของความเร็วก็ตรงนี้ครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเล่นกันหลายคนนะครับ ก็ เอาความเร็วทั้งหมดนะครับของเพื่อนทั้งหมดมารวมกันครับ แล้วเฉลี่ยครับ คนละ 1,000 คือถ้ามี3คน รวมกันแล้วต้องให้ได้ 3,000 นะครับ 3,000 บวกถ้า4คนก็ 4,000 นะครับถ้า2คนก็ 2,000 ครับ เราอาจจะแชร์ความเร็วให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ ในการลงดัน ข้อดีก็คือทำให้เล่นง่ายครับ ความเร็ว ก็ขอพูดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับฟังรับชมครับ